กราบ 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 อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มี พระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการ พระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าน้อมน้อมพระสงฆ์ ธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปปาคณมะกรังกโรมัสเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอน้อมน้อมแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมา สัมพุท ธัสสะ ตรัสรู้ โดยพระองค์เองตังโค ปนะ ภะคะวันตา เอวังกันระยาโน จิติสันโท อะโภ คะโต ก็ จิตติสาอันงามของพระผู้มี พระภาคเจ้านั้น ได้ปุ่มไปแล้ว อย่างนี้ว่า เอ ติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา สัมพุท โธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชา จารณสัมปันโน เป็นผู้ ด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไป แล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา ติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ นาทิเม สรณังอัญญัง โทเม สรณังบะรัง สารณะอื่นขอ ข้าพระเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้า เป็นสรณะ อันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอ เตนะ สัจวะเชนะ วัตยา สันตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้า เจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา ทางเมวันธรรมาเนนะ ยังปุญญาปัสสุตังอิทา ข้า พระเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวานควายบุญใด ในบัดนี้ สัพเพ ปิอัตตรายาเม มะ เหสุตาสเต ชะสา